สวัสดีค่ะ นกแก้ว ชาแนลนะคะ จะพาไปเที่ยววัดนะคะ วัด จุฬาภรณ์วนารามนะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ ไปดูว่ามีความสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ เพราะว่าปีใหม่เขาจะมี พิธีนะคะ แขวนโคมนะคะ ต่อดวงชะตาด้วยนะคะ ไปกับนกแก้วได้เลยจ้า ไปกันเลยจ้า
นี้ก็จะเป็นซุ้มไผ่หรือว่า ทิวไผ่นะคะที่นี่นะคะนี่คือความโดดเด่นของวัดจุฬาภรณ์นะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเนี่ยเขาก็จะเป็น ซุ้มเหมือนอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยนี่ยาวเข้าไปนู่นเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ นี่ ก็จะมีความสวยความงามอยู่ประมาณนี้นะคะนี่ นี่นะคะก็จะเป็นทิวอย่างนี้นะคะนี่นี่ ทิวไผ่นะคะนี่ทิวไผ่ที่สวยนะคะนี่ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปค่ะไป ไหว้พระกันตา ก็ประดิษฐานพระไพรีพินาศองค์นี้นะคะสวยสดงดงามนะคะแล้วก็มี ตาสัญลักษณ์ของพระเทพนะคะราชสุดานะคะนี่ ก็เป็นองค์นี้เลยค่ะนะคะไพรีพินาศนะคะนี่เขาบอกว่าถ้าใครมีได้แขวนไว้ในคอก็จะดีนะคะพระพิฆเนศ พระไพรีพินาศองค์นี้นะคะอ่า ไปหาเช่าได้นะคะที่วัดโอวรนะคะ เขาจะมีขายนะคะ เป็นตาสัญลักษณ์ของพระเทพนะคะ นี่นะคะ ก็จะสวยนะคะนี่ นี่ที่นี่นะคะดอกบัวสวยมากค่ะทุกคน นี่ช่อดอกบัวนะคะนี่นี่ ช่อดอกบัวช่อนี้สวยจริงๆเลยนะคะนี่ ดูใกล้ๆเลยนะคะนี่นี่ องค์นี้นะคะนี่พระไพรีพินาศนี่ค่ะก็มีตาสัญลักษณ์ของพระเทพนะคะนี่นี่ นี่ถวายดอกบัวนะคะนี่ เป็นดอกบัวที่สวยนะคะนี่ นี่ ก็เรียกว่าโคมสืบชะตานะคะทุกคนเนี่ย นะคะพอเขาซื้อจากที่นี่นะคะเขา เขาจะมีขายนะคะที่นี่นะคะจะมีแค่สีขาวสีชมพูแล้วก็สีเหลืองนะคะ เพราะว่าทำไม ขอถามหน่อยค่ะมีอ๋อมีสีฟ้าอีกอันหนึ่ง
ครับ
มีครบทุกสีวันไหมคะ
อ่าตอนนี้ไม่ครบแล้วครับ
ไม่ครบแล้วใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ไม่ครบแล้วครับเหลือจันทร์อังคารแล้วก็เหลือสีฟ้า
อ๋อ
วันศุกร์อีกหนึ่งอันครับถ้าเป็น
อันนี้คือเขาทำเพื่อว่าต่อชะตาใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็มีการโยงสายสิญจน์นะครับจากจากโคมพวกที่เราไปแขวนนะฮะเข้าไปในโบสถ์มีพิธีสวดตอนเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะเริ่มสวด
อ๋อ อ๋อ
ต่อจากนี้ครับผม เพื่อเป็นสิริมงคลปีใหม่ครับผม
อ๋อค่ะ อ๋อ
ครับ
ขอบคุณมากมากค่ะที่ให้ความรู้นะคะ
ครับผมอนุโมทนาบุญครับผม
สวัสดีปีใหม่เหมือนกันค่ะ
บุญรักษาครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
บุญนำพาบุญรักษาครับผม
เพราะว่านะคะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนโคมนะคะโคมต่อชะตานะคะเขาก็จะซื้อไปเช่าจากที่นี่แล้วก็นำไปแขวนนะคะทุกคนเดี๋ยวนกแก้วจะพาไปดูตอนที่เขาแขวนนะคะแล้วเกิดสีสันสวยงามมากๆนะคะวัดนี้นกแก้วเข้ามาบ่อยนะคะกลับพ่อกลับบ้านนครนายกเขาก็จะมาบ่อยมากๆเลยค่ะเป็นต้องแวะนะคะ ก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะก็จะมี องค์หลวงพ่อ ไพรีพินาศองค์นี้นะคะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่วัดแห่งนี้นะคะแล้วก็จะมีพระอยู่ข้างในโบสถ์อีกนะคะทุกคน สวยงามค่ะทุกคนนี่คือโคมค่ะทุกคน โคมนะคะเนี่ยโคมแขวนค่ะนี่นี่นะคะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่โคมแขวนต่อชะตานะคะไปค่ะเราไปดูที่เขาแขวนเสร็จกันแล้วนะคะแขวนแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่นี่นะคะแล้วเขาก็จะมีการสวดมนต์อยู่ในโบสถ์นะคะนี่
พอนำมา ไปนะคะตอนนี้
ต้องตอนนี้ดูนี่ไปก่อนนะคะนี่ สวยงามจริงๆค่ะทุกคนสวยสวยนี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะคะเขาทำคล้ายๆกับเชียงใหม่เลยนะคะเขาก็จะแขวนรอบโบสถ์ไปเลยนะคะสวยงามมากๆนะคะนี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นช่วงปีใหม่นะคะก็จะมีการแขวนโคมอย่างนี้นะคะต่อชะตาเขาบอกมาอย่างนั้นนะคะ ใครจะแขวนตรงไหนก็แขวนได้นะคะความสวยความงามมันก็จะเกิดขึ้นนะคะก็คือโคมประจำวันเกิดนะคะก็เหมือน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะสะเดาะเคราะห์นะคะนี่ ประมาณนี้นะคะสวยงามมากๆค่ะนี่ ถ่ายรูปก็สวยนะคะนี่ นี่เขาก็จะมีการสวดนะคะนี่ นี่แขวนยาวเลยนะคะนี่ นี่เป็นประมาณนี้เลยจ้ายาวไปเลยยันหน้าโบสถ์เลยนะคะไปค่ะ เราไปดูกัน นี่ก็ยิน ได้ยินเสียงพระสวดอยู่ข้างในนะคะเดี๋ยวนกแก้วก็จะเข้าในโบสถ์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ฟังเสียงพระสวดไปก่อนนะ <laughs> ดูโคมไปเรื่อยๆนะคะ ดูสิคะสีของโคม เอ่อเหมาะเจาะกับสีท้องฟ้านะคะวันนี้ท้องฟ้าก็สวยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ เขาก็จะมีสะดวดสะเดาะเคราะห์ที่นี่นะคะนี่ ก็เหมือนสวดปีใหม่ละค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะเป็นประมาณนี้นะคะนี่เขาเรียกว่าโคมสะเดาะเคราะห์นะคะทุกคนหรือว่าต่อชะตานะคะในช่วงปีใหม่นะคะปีเสือนะคะเข้าสู่ฤดูปีเสือแล้วนะคะนี่ค่ะที่วัดจุฬาภรณ์นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะได้ยินเสียงพระสวดข้างในไหมคะนี่เขาก็จะเอาโคมมาแขวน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 แล้วก็ สวดสะเดาะเคราะห์ข้างในไปด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะสวยงามอลังการนะคะนี่ เป็นประมาณนี้เลยสวยงามมากๆนะคะนี่ นี่ จะเป็นทิวไผ่นะคะ หรือว่าซุ้มไผ่ที่สวยนะคะ โดดเด่น ถ้ายิ่งเข้าหน้าฝนนะ ทิวไผ่เขาจะเขียวมากนะคะ แล้วก็สวย แล้ววัดแห่งนี้นะคะ ก็จะมีความร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ทุกคน สวยอะค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวมาได้นะคะ มาดูทิวไผ่สวยนะคะ วัดจุฬาภรณ์วนารามนะคะ
นครนายก
นครนายกค่ะ อยู่ที่ วิ
บ้านนา
ใช่บ้านนานะคะ
มั่วแล้ว วิหารแดงสระบุรี
นี่ค่ะ สวยงามค่ะทุกคนสวยสวย มาถ่ายรูปมาอะไรได้นะคะ เช็คอินได้ค่ะ นี่สวยงามมากๆเลยนะคะ
ไปตัดทิ้งเถอะไอ้นั้นน่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโบสถ์กันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ในโบสถ์โบสถ์สวยงามมากนะคะ ที่ มีตาสัญลักษณ์จุฬาภรณ์ถือชื่อวัดว่าจุฬาภรณ์วนารามนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ วัดนี้สวย องค์พระข้างบนก็สวย แต่ไม่รู้ชื่อนะคะ เพื่อนๆ สวยงามค่ะ นี่เลย แล้วก็มีพระองค์เล็กอีกสี่องค์นะคะ ที่เฝ้าองค์น้ำมนต์อยู่นะแต่ไม่รู้ว่ามีหวยหรือเปล่าไม่รู้ ก็สวยนะจ๊ะ เนี่ยสวยงามมาก แล้วก็มีตาสัญลักษณ์มี พระสัญลักษณ์ของจุฬาภรณ์อยู่ด้วย นี่ค่ะ สวยงามค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ให้นกแก้ว ชาแนลด้วยนะจ๊ะ ว่าคลิปหน้านกแก้ว ชาแนลจะพาไปเลาะที่ไหนอีก โปรดติดตามนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ